กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของคุณชนัยชูมาลัยวงศ์ ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับที่ 7423 วันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 ได้ลงข่าวว่าได้พบเด็กระลึกชาติรายใหม่ อายุเพียง 3 ขวบหนียายออกจากบ้านไปหาครอบครัวเมื่อชาติก่อน เผยความหลังชาติก่อนเป็นครู ถูกคนร้ายยิงตายมีลูก4 คน เมียเก่าและลูกได้ยินเรื่องราวถึงกับตะลึง เพราะรู้เรื่องราวชาติก่อน เหมือนกับเป็นคนคนเดียวกัน เพื่อนเก่าเป็นตำรวจก็อัศจรรย์ใจ เมื่อเด็ก3 ขวบทักทายว่าจำได้ไหม แล้วเล่าความหลังให้ฟัง จะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ผู้ที่จำอดีตได้รายนี้ คือนายชนัยชูมาลัยวงศ์หรือเด็กชายชนัยชูมาลัยวงศ์ซึ่งขณะที่นักข่าวไทยรัฐไปสัมภาษณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2521 ตอนนั้นเขายังเป็นเด็กอายุเพียง 10 ขวบ เป็นบุตรของนายคำรณหรือเบิ้ม และนางสมคิดชูมาลัยวงศ์ อยู่บ้านเลขที่ 189 หมู่ที่ 1 กิ่งอำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร นายเบิ้มผู้เป็นพ่อเขามีอาชีพเป็นช่างตัดผม ส่วนแม่เป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้า และเมื่อปีพุทธศักราช 2521 พวกเขาได้ย้ายมาอยู่ในกรุงเทพ พักอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 20 ซอยโลหิตสุข ถนนดินแดง แขวงห้วยขวาง เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร เด็กชายชนัยชูมาลัยวงศ์ขณะนั้นอาศัยอยู่กับยายที่พิจิตร ชื่อนางพรหมเบญทอง อายุ 79 ปี พักอยู่บ้านเลขที่ 608 หมู่ที่ 1 ตำบลพับคล้อ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ซึ่งขณะที่นักข่าวไทยรัฐไปสัมภาษณ์เมื่อปี 2521 ตอนนั้นเขากำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดเขาทราย อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร นางพรหมเบญทองผู้เป็นยาย ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐว่า ที่ตัวเองได้รู้ว่าเด็กชายชนัยระลึกชาติได้นั้น ก็เพราะเด็กชายชนัยได้เล่าเรื่องแต่ชาติปางก่อนให้ตนเองฟังว่า เมื่อชาติก่อนตัวเองเป็นครูชื่อบัวไขหล่อนาค สอนประจำอยู่ที่โรงเรียนท่าบ่อ ตำบลบางว่า อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร จากนั้นเด็กชายชนัยยังได้เล่าว่า แต่เดิมตนมีพ่อชื่อนายเขียน แม่ชื่อนางยวง แล้วยังมีภรรยาชื่อนางสวน มีลูกกับนางสวน5 คนด้วยกัน เป็นหญิง3 คน ชาย2 คน คนโตชื่อนางสาวบรรจงหรือติ๋ม ส่วนคนที่2ชื่อนางสาวเบญจาหรือต้อย ทั้งสองคนเป็นพี่น้องฝาแฝด คนที่3ชื่อนายนรงค์ คนที่4ชื่อนายบุญเทียม และคนสุดท้องชื่อนางสาวน้ำค้าง เด็กชายชนัยชูมาลัยวงศ์หรือนายบัวไขหล่อนาคเมื่อชาติก่อน ได้เล่าเหตุการณ์ตอนที่ตนตายว่า ขณะนั้นภรรยาในชาติก่อน คือนางสวนได้ตั้งท้องลูกสาวคนเล็ก คือนางสาวน้ำค้างได้3 เดือน นายบัวไขได้ขี่จักรยานจะไปสอนหนังสือที่โรงเรียน ได้ถูกคนร้ายไม่ทราบว่าเป็นใคร ลอบยิงจากท้ายทอยทะลุหน้าผาก ฝ่ายผู้เป็นยายคือนางพรหมเมื่อรับฟังเรื่องราวจากหลานชายวัย3 ขวบ ในตอนแรกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง อยู่มาวันหนึ่ง เด็กชายชนัยได้พยายามหนีออกจากบ้าน ขึ้นรถประจำทางตำบลท่าคล้ออำเภอตะพานหิน ไปที่อำเภอเมืองพิจิตรเพื่อไปเยี่ยมครอบครัวของนางสวนภรรยาในชาติก่อน นางพรหมจึงติดตามไปด้วย เมื่อพบกันและเล่าความหลังให้ฟัง ก็ปรากฏว่าฝ่ายครอบครัวของนางสวน เชื่อสนิทว่าเด็กชายชนัยคือนายบัวไขในชาติก่อน นอกจากนี้เด็กชายชนัยยังสอบถามนางสวนว่า ของมีค่าที่ให้เก็บไว้ในชาติก่อนนั้นยังอยู่ดีหรือ ซึ่งเด็กชายชนัยหมายถึงปืน2 กระบอก พร้อมกับบอกที่ซ่อนของ ซึ่งสมาชิกในครอบครัวเมื่อได้รับคำบอกเล่าถึงกับตะลึง เมื่อเด็กชายชนัยได้พบหน้ากับจ่าสิบเอกสนาน เจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งสผอ.เมืองพิจิตร ซึ่งเดิมนายสนานเป็นเพื่อนสนิทของนายบัวไข ทันทีที่พบหน้า เด็กชายชนัยก็เอ่ยปากทักว่า เฮ้ยหนาน ยังอยู่สบายดีหรือ จำเราได้ไหม เราบัวไขเพื่อนเก่าของนายไงล่ะ จ่าสิบเอกสนานถึงกับตะลึงงันไปเช่นกัน นึกไม่ถึงว่าเด็ก3 ขวบจะเป็นเพื่อนของตน เมื่อสอบถามเรื่องความหลังซึ่งกันและกัน เด็กชายชนัยก็เล่าความหลังได้ถูกทุกอย่าง และเมื่อถามถึงอาหารการกินที่ชอบ เด็กชายชนัยก็บอกว่าชอบไข่ดาวกับข้าวหลาม ซึ่งทุกคนยอมรับว่านายบัวไขเมื่อชาติก่อนชอบอาหารเช่นนั้นจริงๆ และแม้แต่ชาตินี้ เด็กชายชนัยก็ยังชอบอาหารชนิดนี้ นอกจากนี้จ่าสิบเอกสนาน รวมทั้งสมาชิกในครอบครัวของนางสวนทุกคน รวมทั้งลูกๆทุกคนของนายบัวไขเมื่อชาติก่อน ต่างยอมรับว่าเด็กชายชนัยผู้นี้คือพ่อของตนจริงในชาติก่อน และปัจจุบัน เด็กชายชนัยยังไปมาหาสู่กับครอบครัวนี้โดยสนิทสนม ผู้สื่อข่าวไทยรัฐถามเด็กชายชนัย ซึ่งขณะนั้นอายุ10 ขวบ ในทำนองกระเซ้าว่า ถ้ามีคนมาสู่ขอนางสวนภรรยาเก่าในชาติก่อนของเด็กชายชนัย จะว่าอย่างไร เด็กชายชนัยไม่ตอบ แต่แสดงอาการหึงหวงเห็นได้ชัด และไม่พอใจต่อคำถามนี้มาก แต่ได้หัวเราะกลบเกลื่อนความรู้สึกไว้ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ฉบับวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 ได้ลงข่าวต่อเนื่องเป็นวันที่2ความว่า ผู้สื่อข่าวจากจังหวัดพิจิตรได้รายงานความคืบหน้าจากเมื่อวาน ครั้งแรกที่นางพรหมพาเด็กชายชนัยไปหานายเขียน และนางยอง ผู้เป็นพ่อแม่ของครูบัวไข ซึ่งขณะนั้นอายุ 80 ปีเศษแล้ว เด็กชายชนัยเมื่อเห็นก็ก้มลงกราบทันที พร้อมกับบอกว่าตนเองเป็นลูกชื่อบัวไข เป็นครูใหญ่อยู่ที่โรงเรียนท่าบ่อตำบลบางว้า และได้บอกชื่อครูน้อยที่ร่วมสอนอยู่ในโรงเรียนเดียวกัน ได้ถูกต้องหมดทุกคน ทำให้นายเขียนและนางยองตกใจมาก นอกจากนี้เด็กชายชนัยยังได้ชี้ให้ดูรูปถ่ายของครอบครัวที่ติดไว้บนฝาบ้าน โดยชี้ได้อย่างถูกต้องว่า ตัวเองเป็นลูกชายคนโต และบอกชื่อน้องๆได้ถูกต้องอีก ได้ถามหากระเป๋าใส่ยา ซึ่งในชาติก่อน ครูบัวไขถือไปโรงเรียนทุกวัน ภายในกระเป๋าดังกล่าว จะมียาชนิดต่างๆบรรจุไว้สำหรับช่วยเหลือนักเรียนที่เจ็บป่วย รวมทั้งถามหาปืนพก2กระบอกว่ายังอยู่หรือเปล่า ซึ่งนายเขียนและนางยองยืนยันว่ามีจริง นอกจากนี้เขายังได้ถามพระเครื่องที่ใช้แขวนคอเป็นประจำ และยังได้ชี้ตำแหน่งและสถานที่ของใช้ในอดีตของครูบัวไขได้อย่างถูกต้อง ซึ่งนายเขียนและนางยองเชื่อสนิทว่าเด็กชายชนัยนั้นคือครูบัวไขกลับชาติมาเกิด เมื่อนางพรหมผู้เป็นยายได้พาเด็กชายชนัยไปพบกับนางสวนภรรยาของครูบัวไขนั้น เมื่อพบหน้ากัน เด็กชายชนัยก็เรียกนางสวนว่าแม่วิชัย ซึ่งเป็นคำที่เมื่อก่อน ครูบัวไขเรียกนางสวนติดปากเป็นประจำได้อย่างถูกต้อง ขณะที่กำลังคุยกันอยู่นั้น ลูกสาวคนที่สองของนางสวนคือนางเบญจา หรือต้อย เดินขึ้นบ้านมาพอดี เด็กชายชนัยเห็นก็เรียกว่า ลูกเข้ามาหาพ่อหน่อย จากนั้นก็ได้ขอดูพระเครื่องที่แขวนคอนางสาวเบญจา และได้อยู่พูดคุยกันอย่างสนิทสนม ซึ่งลูกๆของนางสวน รวมทั้งตัวของนางสวนเอง ก็มีความเชื่อสนิทใจว่า เด็กชายชนัยนั้นคือครูบัวไขกลับชาติมาเกิด ผู้สื่อข่าวได้รายงานต่อมาอีกด้วยว่า นางพรหมซึ่งเป็นยายของเด็กชายชนัย ผู้นี้เป็นผู้มีฐานะดีผู้หนึ่ง เป็นเจ้าของฟาร์มเลี้ยงเป็ด เมื่อเวลาที่นางพรหมให้สตางค์เด็กชายชนัยไปโรงเรียน เป็นค่าขนมนั้น เด็กชายชนัยจะเก็บเอาไว้ เมื่อรวบรวมได้มากๆแล้ว ก็จะนำไปให้ลูกๆของนางสวนใช้ และเด็กชายชนัยก็ยังคงไปมาหาสู่ครอบครัวของนางสวนเป็นประจำ ซึ่งทุกคนเชื่อสนิทใจว่า เด็กชายชนัยผู้นี้คือครูบัวไขหล่อนาคกลับชาติมาเกิด เกี่ยวกับเรื่องนี้พันเอกเยื้องคชภักดี แห่งโรงพยาบาลพระมงกุฎซึ่งเป็นผู้หนึ่งที่มีความสนใจค้นคว้าเรื่องระลึกชาติ และติดตามร่วมกับทอเลี้ยงพิบูลมาเป็นเวลานาน ได้เปิดเผยข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า เรื่องนี้มีทางเป็นไปได้ โดยยกตัวอย่างจากการที่ได้ติดตามพิสูจน์มาแล้ว เช่นที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ กรณีของเด็กชายบงกฎพรหมศิลป์ในขณะนั้น ผู้ที่กลับชาติมาเกิดในชาตินี้ มีแผลรอยถูกแทง และได้ยืนยันว่า ในอดีตถูกแทงตาย หรืออีกรายหนึ่ง หลังจากเสียชีวิตแล้วญาติได้เอาดินหม้อทาที่ศพไว้ เมื่อมาเกิดในชาตินี้จึงมีรอยปานดำตรงที่ทำตำหนิไว้ อย่างไรก็ตาม พันเอกเยื้องคชภักดี บอกกับผู้สื่อข่าวว่าในรายของเด็กชายชนัยนี้ หากดร.เอียนสตีเวนสัน ซึ่งเป็นผู้ที่สนใจค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องการจำอดีตชาติได้ โดยเฉพาะทราบเรื่อง ก็อาจจะไปทำการพิสูจน์ให้ปรากฏออกมาได้ นี่คือข้อความจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่นำเสนอเรื่องราวการจำอดีตชาติได้ ของเด็กชายชนัยชูมาลัยวงศ์เมื่อปีพุทธศักราช 2521 หลังจากข่าวการจำอดีตชาติได้ของเด็กชายชนัยถูกเผยแพร่ออกไป ต่อมาก็ได้มีผู้สนใจไปติดตามสอบถามเรื่องนี้กันมากมายหลายท่าน มีท่านหนึ่งคือคุณประสิทธิ์การุญยวนิชซึ่งท่านได้ติดตามสอบถามสัมภาษณ์ผู้ที่จำอดีตชาติได้มาหลายราย ท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่มีโอกาสได้สัมภาษณ์เด็กชายชนัย ครอบครัวและผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งมีข้อมูลหลังการสัมภาษณ์เพิ่มเติมดังนี้ คุณประสิทธิ์ได้เล่าว่า ตอนที่นางพรหมเบญทอง ผู้เป็นยายได้พาเด็กชายชนัยไปพบกับพ่อแม่ในชาติก่อน เด็กชายชนัยเป็นผู้บอกทางไปเอง เมื่อไปถึงถนนใหญ่แล้วก็ชี้ให้เข้าตรอกซอยจากถนนใหญ่ไปอีกไกลกว่าจะถึงบ้านของพ่อแม่เขา เมื่อไปถึงเขาก็เดินนำเข้าไปในบ้าน ซึ่งมีคนมานั่งอยู่หลายคน ทั้งคนอายุมากและเด็กๆ เด็กชายชนัยก็ตรงเข้าไปกราบชายอายุมากคนหนึ่ง และหญิงอีกคนหนึ่ง แล้วก็ร้องไห้พูดว่า พ่อครับแม่ครับ ลูกมาหา ลูกคิดถึงพ่อคิดถึงแม่มาก ชายหญิงมีอายุทั้งสองคนที่เด็กอ้างว่าเป็นพ่อแม่ในชาติก่อน ก็ตะลึงงงและสงสัย เพราะจู่ๆไม่ทันรู้ตัว ก็มีเด็กเข้ามากราบ แล้วร้องไห้เรียกพ่อแม่ ทั้งที่ไม่เคยเห็นเด็กและยายมาก่อน ส่วนยายเองก็ตื่นเต้น เพราะว่าที่นั่นมีผู้ใหญ่อยู่บนเรือนหลายคน ทำไมเด็กอายุ3 ขวบ จึงไปเจาะจงว่าคนนั้นเป็นพ่อ เป็นแม่ในชาติที่แล้ว เด็กบอกว่าเป็นครูบัวไขมาเกิด ผู้ใหญ่ทั้งสองยังไม่แน่ใจว่าครูบัวไขลูกของตนมาเกิด แต่เมื่อเห็นแผลเหมือนครูบัวไข ลูกชายที่ถูกยิงจากท้ายทอยทะลุหน้าผาก ก็ชักจะมีน้ำหนักพอที่จะเชื่อ และตอนที่ยายได้พาเด็กชายชนัยไปพบกับพ่อแม่อีกครั้งหนึ่งตามนัด มีผู้คนทั้งหญิงและชาย เด็กผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ พ่อแม่นั่งคอยอยู่บนบ้านก่อนแล้ว เพื่อมาเป็นพยานช่วยกันพิสูจน์เรื่องครูบัวไขกลับชาติมาเกิดว่าจริงหรือไม่ ญาติผู้หนึ่งได้กล่าวถามขึ้นว่า เราอ้างว่าเป็นครูบัวไขน่ะจำเมียของเราได้ไหมว่าชื่ออะไร เด็กชายชนัยก็หันไปมองหน้าเมียแล้วตอบทันทีว่าชื่อสวนน่ะสิเสียงพึมพำเกิดขึ้นต่างก็แปลกใจที่เด็กบอกได้ถูกต้องต่อมาแม่เขาก็นำของใช้ธรรมดาหลายอย่างมาปนกันมาให้ดูแล้วบอกว่าอะไรเป็นของลูกเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่จำได้ไหมหยิบให้แม่ดูสิเด็กก็หยิบดูแล้วว่านี่ก็ของผมนี่ไม่ใช่ของผมโน่นก็เป็นของผมเสร็จแล้วเขาก็จูงมือแม่เขาเดินไปดูในบ้านแล้วก็ชี้ว่าตรงนี้ของของผมผมตั้งอยู่ที่นี่มันหายไปไหนตรงโน้นของผมมันหายไปไหน หนังสือของผมที่อยู่ในตู้มันหายไปไหนหมด เมียในชาติก่อนก็บอกเขาว่า เมื่อเจ้าของไม่อยู่ ฉันก็เอาไปให้เขานะสิ จะได้เป็นประโยชน์กับผู้อื่นต่อไป เมื่อเด็กชายชนัยได้ยินก็พูดว่า เมื่อให้ไปแล้วก็แล้วไปนะ ต่อมาแม่เขาก็ถามขึ้นอีกว่า แล้วอะไรของลูกนี่นึกออกหรือยังว่าอะไรบ้าง เด็กบอกว่า พระของผมยังมีอีกพวงหนึ่ง แม่ถามว่า พระของลูกมีกี่องค์ เด็กบอกว่า พระของผมมีอยู่3 องค์ เป็นพระเครื่องนางพญา คราวนี้พวกที่ไม่รู้เรื่องมาก่อน ก็แอบกระซิบถามเมียเมื่อชาติก่อน ว่าจริงไหมที่เขาพูด เมียเขาก็บอกว่าเป็นความจริงทุกอย่าง คราวนี้มีผู้ถามว่า ก่อนที่ครูจะถูกยิงตายวันนั้น ครูทำอะไรบ้าง พอจะนึกออกไหม เด็กชายชนัยบอกว่า เช้าขึ้นวันนั้นผมซักผ้าก่อน แล้วก็ถอดพระเครื่องที่ห้อยคอไว้ที่โต๊ะ แล้วก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วก็มากินข้าว แล้วก็แต่งตัวถีบจักรยานไปโรงเรียน วันนั้นผมลืมพระไว้ ไม่ได้ห้อยติดตัวไป ถ้าผมไม่ลืมเอาไปด้วย เมื่อถูกยิงคงไม่มีอะไรเหลือ พ่อในชาติก่อนของเด็กถามขึ้นว่า ปืนอะไรที่ลูกมี เด็กตอบว่า ก็ปืนสั้นปืนยาวอย่างละกระบอก พ่อแม่และเมียต่างก็รับจริง ตอนนั้นทั้งพ่อแม่และเมียและญาติต่างก็เช็ดน้ำตา บางคนก็ก้มหน้าสะอึกสะอื้น ญาติที่สนใจถามว่าที่หนูอ้างว่าเป็นครูบัวไขถูกยิงตายกลับชาติมาเกิด คงจะรู้เรื่องราววันที่ถูกยิงได้ดี ถูกยิงเวลาเช้าไปโรงเรียน หรือบ่ายกลับจากโรงเรียน เด็กตอบว่าเขายิงเวลาที่ฉันจะถีบจักรยานไปโรงเรียน แล้วมีผู้ถามต่อว่า เมื่อครูตายแล้ว เขาเอาศพครูไปเผาที่วัดไหน เด็กตอบว่าเขาก็เอาไปเผาที่วัดตะพานหินนะสิ ต่อจากนั้น แม่เขาก็ไปหยิบเข็มขัดที่เป็นซองสำหรับใส่กระสุนปืนคาดเอว 5-6 สาย ทำเหมือนเสี่ยงทายและพูดว่า เข็มขัดกระสุนเหล่านี้ หากลูกจำได้ว่าอันไหนเป็นของลูกก็หยิบขึ้นมา ถ้าหยิบไม่ถูกจำไม่ได้ ก็เป็นอันว่าไม่ใช่ลูกของแม่ ตอนนั้นยายของเด็กรู้สึกตื่นเต้นใจคอไม่สบาย เพราะกลัวว่าหลานชายจะหยิบผิดจำไม่ได้ และกลัวเขาจะว่ายายพาหลานมาหลอกลวงเขาทำให้คิดวุ่นวายใจเต้น คอยจ้องตาดูว่าเด็กจะหยิบผิดหรือถูก การตัดสินใจครั้งใหญ่ แต่เมื่อเด็กมองดูก็ไม่ได้ชักช้าเสียเวลา หยิบเข็มขัดเส้นหนึ่ง ยังมีลูกกระสุนปืนเสียบอยู่3 ลูก ออกมาแล้วชูว่า แม่ เข็มขัดลูกปืนเส้นนี้ของฉัน เมื่อผู้เป็นแม่ในชาติก่อนเห็นเช่นนั้นก็ร้องไห้โฮ และพวกญาติก็ร้องไห้ตามไปด้วยหลายคน ส่วนยายที่กำลังใจเต้นกุกกักอยู่นั้น ก็ค่อยโล่งอกหายใจทั่วท้อง เมื่อพ่อแม่เขารับว่าถูกต้องแล้ว เป็นครูบัวไขมาเกิดแน่ แล้วแม่เขาก็คร่ำครวญว่า พุทโธลูกเอ๋ย ลูกของแม่ ญาติของเราก็มีถมไป ทำไมลูกจึงไม่มาเกิดในสายญาติของเราล่ะลูก ทำไมต้องไปเกิดทางโลกไกลอย่างนี้ เด็กชายชนัยตอบว่า เราจะเลือกเกิดไม่ได้หรอกแม่ แล้วแต่ผู้จัดการบันดาลให้เราเกิด เราขัดคำสั่งเขาไม่ได้ เขาสั่งให้เราเกิดที่ไหน เราก็ต้องเกิดที่นั่น ถ้าหลบไปเกิดที่อื่น ไม่ช้าเขาก็เอาตัวกลับไปทำโทษ ให้ฉันแก้ผ้าหมด เหลือแต่ตัวเปล่าล่อนจอน เขาพาไปส่งที่สระบัวกว้างใหญ่ เขาให้ฉันเดินบุกลัดป่าฝ่าดงบัว เหมือนทำโทษที่ฉันเจ้าชู้มีเมียมาก ฉันได้รับความลำบากมาก กว่าจะเดินฝ่าดงบัวออกมาได้ เมื่อพ้นแล้ว เขาก็ให้ฉันใส่เสื้อผ้า มีคนมาประกบคุมอยู่สองข้าง พาฉันเดินมาพักหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปเกิดได้ เขาส่งได้แค่นี้ ฉันก็มาเกิด แล้วฉันก็หมดความรู้สึก คุณประสิทธิ์การุญยวนิชได้สัมภาษณ์เด็กชายชนัยมีข้อความบางตอนดังนี้ คุณประสิทธิ์ถามว่า วันก่อนที่หนูจะถูกยิงนั้น มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ที่ผิดปกติกว่าวันธรรมดา เด็กชายชนัยก็ตอบว่า วันที่ผมตาย ผมลืมไม่ได้แขวนพระติดตัวไปด้วย ธรรมดาไม่ลืม ปืนสั้นที่เคยพกก็ไม่ได้พก เมื่ออาบน้ำกินข้าวเสร็จ ก็รีบแต่งตัวคว้าจักรยานถีบออกจากบ้าน เคราะห์ดีที่ผมไม่ได้ห้อยพระและพกปืนไป ไม่เช่นนั้น เมื่อผมถูกยิงตายมันคงเอาไปหมด คุณประสิทธิ์จึงถามต่ออีกว่า แล้วหนูรู้จักชื่อเสียงของคนร้ายที่ยิงหนูไหม แล้วเวลาตายรู้สึกอย่างไรบ้าง ใจวูบไปเลย หรือเจ็บสาหัสก่อนตายหรือเหมือนหลับไปเฉยๆ เด็กชายชนัยก็ตอบว่า ไม่หรอกครับ คนถูกยิงไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะเขายิงผมข้างหลัง ไม่รู้ตัวเวลาตาย รู้สึกวิญญาณผมออกจากร่างแล้ว ผมยังมองเห็นตัวเองนอนอยู่บนถนน ขายังสั่นกระดิกกระดิก เลือดออกทางแผลที่ถูกยิงตรงหัวไหลนองถนน คุณประสิทธิ์ถามต่อว่า เมื่อวิญญาณออกจากร่างแล้ว ล่องลอยไปอยู่ที่ไหน พบปะอะไรบ้าง หนูยังจำได้ไหม ก่อนจะกลับมาเกิดใหม่มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง เด็กชายชนัยก็ตอบว่า วิญญาณผมเร่ร่อนไปในที่ต่างๆ วนเวียนไปหลายแห่ง จะไปไหนบ้าง เวลานี้ผมจำไม่ได้ ลืมไปหมดแล้วครับ จากการที่เด็กชายชนัยอ้างว่าถูกยิงตายอยู่บนถนน วิญญาณได้ออกจากร่างแล้ว ยังมองเห็นตัวเองนอนอยู่บนถนนขาสั่นริกๆ เลือดออกทางแผลที่ถูกยิงไหลนองถนน นี้ตรงกับการศึกษาค้นคว้าของนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เกี่ยวกับการตายแล้วรู้สึกอย่างไร โดยแพทย์รับรองว่าตายแน่ เพราะหัวใจหยุดเต้น ไม่หายใจ และกระแสคลื่นสมองก็ไม่มี และภายหลังได้ฟื้นขึ้นมาอีก กลับมามีชีวิตต่อไปได้ และได้เล่าเรื่องต่างๆ ที่ได้ปรากฏและพบเห็นขณะที่เป็นวิญญาณออกจากร่างไปนั้น นักวิทยาศาสตร์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนายแพทย์ ซึ่งควรจะกล่าวชื่อแพทย์หญิงอลิซาเบธ คิฟเลอร์ลอส ซึ่งได้เขียนลงในหนังสือเรื่อง ความตายและกำลังตาย และอีกคนหนึ่ง คือดร.เรมอน เอ มูดี ท่านผู้นี้เป็นด็อกเตอร์ทางปรัชญา และภายหลังได้เรียนต่อทางแพทย์ จนได้รับ MD มหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกา ท่านผู้นี้ได้กล่าวถึงชีวิตภายหลังการมีชีวิตอยู่ในหนังสือเรื่องการคำนึงถึงเรื่องชีวิตภายหลังการมีอยู่ได้ศึกษามานาน 12 ปี ทั้งสองท่านนี้ได้พบว่ามีหลายต่อหลายรายด้วยกันมีความรู้สึกว่าได้ล่องลอยออกจากร่างและมองเห็นตัวเองทั้งได้ยินผู้คนที่มาแวดล้อมพูดจากันทุกอย่างกระทำการแก้ไขเพื่อให้ฟื้นบางรายล่องลอยไปในอุโมงค์มืดตื้อแล้วกลับสู่ที่แสงสว่างสวยงามเพื่อพบเพื่อนฝูงที่ได้ตายไปแล้วมาต้อนรับและชวนอยู่ด้วยบางรายเล่าว่าความตายเป็นสุขและความหวังและไม่มีสักรายที่จะกลัวว่าจะตายอีก นอกจากสองท่านยังมีอีกท่านหนึ่งคือคาริสโอซิสเป็นนักจิตวิทยาสมาชิกของชมรมค้นคว้าทางจิตของอเมริกาในกรุงนิวยอร์ก ท่านผู้นี้ได้สัมภาษณ์นายแพทย์จำนวน 877 คนซึ่งเป็นผู้ที่ทำการรักษาพยาบาลดูแลคนป่วยหนักที่กำลังจะสิ้นชีวิตคนป่วยเหล่านี้มากต่อมากที่เล่ามีคนมาคอยรับจะเอาชีวิตไป ทั้งนี้ตรงกับของเราที่ว่ามียมทูตมาคอยรับเอาวิญญาณไป นี่เฉพาะผู้ที่สิ้นชีวิตโดยสิ้นอายุขัยไม่เกี่ยวกับผู้ที่ตายโดยยังไม่ถึงอายุขัยเช่นพวกตายโหงอย่างครูบัวไขหล่อนาคเป็นต้น ทางพุทธศาสนาเราก็กล่าวว่าเมื่อสิ้นใจเกิดใหม่ทันทีเป็นโอปาติกะซึ่งจะไปสู่อบายภูมิหรือสวรรค์ภูมิขึ้นอยู่กับกรรมของตนที่ได้สร้างไว้การจำอดีตชาติของเด็กชายชนัยชูมาลัยวงศ์นับว่าเป็นการพิสูจน์เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดค่อนข้างจะสมบูรณ์ดีมากเพราะได้รับการยืนยันจากหลายแหล่งด้วยกันคือ 1. จากปากคำของเด็กชายชนัยชูมาลัยวงศ์เอง 2. จากนางพรหมเบญทองยายของเด็ก 3. จากนายเขียนและนางยวงหล่อนาคพ่อแม่ของเด็กในชาติก่อน 4. จากนางสาวเบญจงหรือติ๋มและนางสาวเบญจาหรือต้อยหล่อนาคบุตรสาวฝาแฝดของครูบัวไข 5. จากทรัพย์สินของครูบัวไขหลายอย่างซึ่งเด็กชายชนัยจำได้อย่างแม่นยำ 6. จากแผลเป็นที่ถูกยิงจากท้ายทอยทะลุออกทางหน้าผากซึ่งยังติดตัวเด็กชายชนัยในปัจจุบันนี้เรื่องราวการจำอดีตชาติได้ของนายชนัยชูมาลัยวงศ์หรือเด็กชายชนัยชูมาลัยวงศ์นั้นอยู่ในความสนใจของผู้คนมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2514 เมื่อเขาเริ่มพูดและแสดงออกถึงความทรงจำในอดีตชาติให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับรู้และขณะที่เขาอายุได้เพียง 3 ขวบจนถึงปัจจุบันและเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2552 รายการตีสิบได้เชิญคุณชนัยชูมาลัยวงศ์ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นครูบัวไขหล่อนาคสืบชาติมาเกิดพร้อมทั้งบุตรสาวฝาแฝดคือนางบรรจงหรือติ๋มนางเบญจาหรือต้อยและบุตรอีก3คนของครูบัวไข คือนายณรงค์ นายบุญเทียม และนางสาวน้ำค้าง มาร่วมรายการด้วย ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ผู้เขียนกำลังจะนำเรื่องราวของเขาอัปโหลดขึ้นมาสู่หน้าเว็บเพจหน้านี้พอดี จึงได้ภาพจากรายการตีสิบมาประกอบด้วย ในรายการคุณชนัยได้แสดงให้เห็นว่าเขายังจำเรื่องราวในอดีตชาติได้อยู่ เขาได้เล่าถึงชีวิตหลังความตายตอนหนึ่งว่า หลังจากเสียชีวิต เขาได้ถูกคนรูปร่างสูงใหญ่พาเดินไปตามทาง จนไปถึงทางสองแพร่ง เขาก็เลือกที่จะไปทางที่เป็นป่ารก จนกระทั่งมาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง มีน้ำขังอยู่เป็นแอ่งกระทะ ผู้คนที่เดินผ่านบริเวณนั้นส่วนใหญ่ก็จะตักดื่มกัน แต่ตัวเขาไม่ดื่มน้ำนั้น ซึ่งเขาเชื่อว่านั่นคือสาเหตุที่เขายังสามารถจำอดีตชาติได้ไม่ลืม ต่อมาเขาถูกบังคับให้ขึ้นต้นไม้สีดำ มีหนามด้านล่าง มีคนร่างใหญ่คอยเอาหอกแหลมคอยแทง ข้างบนมีอีกาคอยจิก เขาถูกอีกาจิกที่ลูกตา ซึ่งคล้ายตอนหนึ่งที่เขาเป็นครูบัวไข แล้วถูกยิงกระสุนที่ท้ายทอยทะลุหน้าผาก ทำให้ตาข้างซ้ายถลนออกมานอกเบ้า เมื่อตายแล้วยังมาถูกนกกาจิกที่ตาอีก และที่สำคัญคือ เมื่อถึงวันครบรอบวันตายของครูบัวไข คุณชนัยจะรู้สึกเจ็บตาข้างซ้ายอยู่เป็นประจำทุกปี และเขาจะเจ็บตาข้างซ้าย เวลาที่พูดถึงเรื่องราวในอดีตชาติ ซึ่งก่อนที่เขาจะมาเล่าเรื่องราวในอดีตชาติให้ฟังในรายการนี้ เขาก็รู้สึกเจ็บตาข้างซ้ายเช่นกัน คุณชนัยเชื่อว่าการที่วิญญาณของครูบัวไขถูกลงโทษให้ปีนต้นไม้ มีหนามคงเป็นเพราะเวรกรรม ที่ครูบัวไขมีเมียหลายคน และที่ต้องถูกกระทำกับดวงตาข้างซ้าย ก็คงเพราะเป็นเวรกรรมที่เคยทำไว้ คุณชนัยเล่าถึงความผูกพันที่มีต่อครอบครัวในอดีตชาติ ว่ารู้สึกผูกพันตลอดมา ส่วนทางฝั่งของบุตรสาวฝาแฝดทั้งสองคนของครูบัวไข ก็มีความรู้สึกผูกพันกับคุณชนัยด้วยเช่นกัน โดยยังคงเรียกคุณชนัยที่มีอายุน้อยกว่าว่าพ่อได้อย่างสนิทใจ และทั้งสองได้เล่าถึงความห่วงใยของผู้เป็นพ่อว่า แม้จะมาเกิดในชาติใหม่ ก็ยังเป็นห่วงเหมือนตอนเด็กๆ เด็กชายชนัยมักจะนั่งรถโดยสารมาหาที่บ้าน และจะซื้อต้นอ้อยที่พวกเธอชอบมาฝากเสมอ สำหรับเรื่องราวการจำอดีตชาติได้ของคุณชนัยชูมาลัยวงศ์นี้ได้ถูกเขียนเป็นหนังสือออกจำหน่ายแล้วชื่อหนังสือว่า เมื่อผมระลึกชาติได้ หากท่านผู้ฟังคนไหนสนใจ ก็ลองไปติดตามหาอ่านกันดูได้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของคนระลึกชาติได้ ที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มา เว็บไซต์ Thai Reincarnation แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ